พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ดินแดนธรรม พุทธอุทยานภูสวรรค์ เหล่านักบวชทั้งหลาย ต่างก็ตั้งจิตตั้งใจ นั่งรับพลังพุทธบารมี เพื่อรอฟังธรรม จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ก็ได้ทำหน้าที่ของตน โดยการน้อมรับพลังพุทธบารมี จนจิตกายภายใน ก็สว่าง เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้รับพลังพุทธบารมี จนเต็มกำลังแล้ว จึงได้ออกจากกายไป เข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ไปถึงไหน โลกทิพย์แห่งหนึ่ง ซึ่งเห็น มีต้นไม้ มากมาย เป็นร้อยเป็นพันต้น แล้วก็มีองค์พระอรหันต์ แต่ละพระองค์ ก็ทรงนั่งอยู่ ใต้ต้นไม้นั้นๆ เป็นกายแก้ว ใส งดงามสว่างรุ่งเรือง เป็นภาพ ที่มีความประติสุขมาก เมื่อได้พบเห็น ข้าพเจ้า มองไปท่ามกลางของต้นไม้เหล่านั้น เห็นมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่อยู่สูงกว่าต้นอื่นๆ เห็นองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรงนั่งอยู่ บนต้นไม้ต้นนั้น ข้าพระพุทธเจ้า จึงตรงเข้าไป ในสถานที่แห่งนั้น เพื่อเฝ้าทูลถาม ปัญหาธรรม กับพระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าไปถึงแล้ว จึงนั่งลง ก้มกราบ นมัสการ ต่อพระองค์ท่าน พร้อมทั้งทูลถามว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่าเรา มีความปรารถนา ที่จะเป็นทายาทธรรม ขององค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะเผยแผ่ธรรม ที่จะให้ผู้อื่น เขาเข้าถึงธรรม เราควรจะทำแบบไหน ยังไงบ้างล่ะเจ้าคะ เราถึงจะสามารถ เป็นทายาทธรรม ของพระองค์ได้นะเจ้าค่ะ และทุกๆคน ก็มีสิทธิ์ มีความสามารถ ที่จะเป็นได้หรือเปล่าเจ้าคะ พระยาธรรมเอ๋ย การที่จะเป็นทายาทแห่งธรรม ไม่ยากอะไรหรอกลูก เราก็แค่ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตน ให้เข้าถึง การเป็น องค์พระอรหันต์ เพราะธรรมที่ถูกต้อง จะต้องมาจาก องค์พระอรหันต์เท่านั้นลูก พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรา จะเป็นทายาทธรรม เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตน ขัดเกลาตน จนกว่าเรานั้น เป็น ธรรม จนกว่าเรานั้น เป็นผู้ทรงธรรม บรรลุสำเร็จธรรมแล้ว ลูกเอ๋ย การที่จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง ก็ต้องมีองค์ประกอบ ให้ครบให้สมบูรณ์ จึงจะเป็นบ้านสักหลังหนึ่งได้ และจึงจะเป็นบ้าน เหมือนเหมือนกัน และต้องสร้างเหมือนกัน จึงจะออกมารูปแบบเดียวกัน จึงจะสามารถ เป็นตัวแทนของกันได้ เป็นแบบอย่าง ของกันได้ การที่จะมี ของสักสิ่งหนึ่ง มาประกอบ รวมตัวกันมา แล้วเรียกว่ารถ ก็ต้องมีองค์ประกอบ ทุกส่วนทุกชิ้นประกอบขึ้นมา จึงสามารถสมบูรณ์ และเรียกว่ารถได้ ลูกเอ๋ย ถ้ารถยี่ห้อไหน รถรุ่นไหนแบบไหน มันก็จะต้องมีอะไรชิ้นส่วนของมัน ที่จะต้องมาประติดประต่อ กว่าจะเป็น รถคันนั้นรุ่นนั้นยี่ห้อนั้นได้ ฉะนั้นการที่ลูก จะเป็นญาติธรรม จะเป็นทายาทธรรม ลูกก็ต้องศึกษาบรรเพ็ญให้บรรลุธรรม อย่างน้อยก็ให้สำเร็จในระดับ ของพระอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่ง สอง ขั้นที่สาม หรือว่าสี่ เราก็ต้องบรรเพ็ญตน ให้ดีลูกเอ๋ย และถ้าเกิดว่าเรา บรรเพ็ญตนถึงความเป็น พระอริยบุคคลองค์ ระดับที่หนึ่ง เราก็จงสอนสั่งแบ่งปันผู้อื่น แค่ในระดับที่เรารู้ และถ้าเกิดว่าเรา บรรเพ็ญ จนถึง ระดับของอริยบุคคลที่เท่าไหร่แล้ว เราก็จึงค่อยสอนตามที่เรารู้ แต่ถ้าจะให้เป็น ทายาท ที่แท้จริงได้ ก็ต้องประพฤติปฏิบัติ บรรเพ็ญตน จนเป็น องค์พระอรหันต์ลูกเอ๋ย จึงสามารถ เป็นทายาทธรรมได้ และแม้แต่ องค์พระอรหันต์ ก็ยังมีความรู้ความสามารถ ที่แตกต่างกัน แต่ที่ไม่แตกต่างกันก็คือ การดับการเกิดได้เหมือนกัน เป็นองค์พระอรหันต์ได้เหมือนกัน แต่ความรู้ความสามารถ ก็ยังไม่เหมือนกันลูกเอ๋ย ฉะนั้น ตนก็จงสอน แค่เฉพาะสิ่งที่ตนรู้ ตนเข้าใจ
แนวทางแบบอย่าง ที่ตนประพฤติ ปฏิบัติได้ที่ตนได้รับ ความสำเร็จแล้ว ลูกก็จะสามารถ เป็นทายาทแห่งธรรมได้แล้วลูก เมื่อมีคนสำเร็จ เป็นพระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง สักสิบคน เมื่อมีคนสำเร็จ เป็นพระอริยบุคคลขั้นที่สอง สักร้อยคน ขั้นที่สาม สักพันคน หมื่นคน ก็คงจะมีทายาทแห่งธรรม เยอะแยะมากมายในโลก ในโลกนี้ ก็จะมีธรรม ที่ดีธรรมที่ถูกต้อง มีทายาทแห่งธรรม ที่ช่วยให้การ ก่อเกิด ดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ที่สามารถสำเร็จ บรรลุธรรมได้มากมายลูกเอ๋ย ฉะนั้น การที่ปรารถนา จะเป็น ทายาทแห่งธรรม เป็นผู้สืบทอด เผยแผ่ธรรม นั้นลูกก็ต้องตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ ทำตน ให้ดี ก็จะถือว่า เป็นเรื่องที่ดี ที่ลูกจะได้รับ ความสำเร็จ ตามความตั้งใจความปรารถนาลูกเอ๋ย
พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ ไม่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะเจ้าค่ะ เขาจะศึกษาทางบาลีหรือว่าศึกษาทางพระธรรมที่ เป็นการอ่านการเรียนเท่านั้นเมื่อฝึกเรียนเสร็จก็เอาความรู้เหล่านั้นมาท่องมาจำเอาไว้ แต่ไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงอย่างแท้จริง ยังไม่สามารถรู้ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงด้วยการเห็นการรู้ได้ด้วยตนเองอย่างแท้จริง ยังไม่สามารถที่จะ ละบาป แล้วก็ทำความดีอย่างแท้จริง เขาเพียงสักแต่ว่ารู้แล้วก็คอยสอนสั่งให้คนอื่น คอยบอกต่อให้คนอื่น อันนั้นจะถือว่าเป็นทายาททำได้หรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การที่จะเป็นทายาทธรรม ไม่ถือว่า เป็นผู้ที่เรียนแต่ไม่ปฏิบัติลูก การที่เป็นลูกของกษัตริย์เหมือนกัน แต่ไม่ได้ถูกแต่งตั้ง ให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป เขาไม่เรียกว่าเป็นทายาทลูกเอ๋ย ฉะนั้น การที่เรา รู้เคยอ่านเคยเรียน แต่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามนั้น ไม่ได้ถือว่าเป็นทายาทแห่งธรรม ถือว่าเป็นผู้เคยศึกษา เคยอ่านเคยฟังเท่านั้นลูก และคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ เขาก็จะตีความหมายในธรรมที่เขาเรียนมาและรู้นั้น ไปตามความคิดความรู้ของเขา ซึ่งอาจเกิดโอกาส ผิดพลาดได้มาก จึงยังไม่ถือว่าเป็นทายาทธรรม การศึกษาบาลี ศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎก เป็นสิ่งที่ทุกคน ควรศึกษา แต่ผู้ที่จะถือว่าเป็นผู้มีธรรม ผู้ที่รู้ธรรมเข้าใจธรรม ต้องเป็นผู้ที่อ่านแล้วเรียนแล้ว นำมาประพฤติปฏิบัติ พิสูจน์ให้เห็นด้วยการประพฤติของตนลูกเอ๋ย ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเคยเห็น ลูกเอ๋ย อย่าเป็นเหมือนเด็ก เคยฟังนิทาน แล้วก็บอกว่าตนนั้น เข้าใจ ในนิทานเรื่องนั้น ลูกเอ๋ย เข้าใจแต่เข้าใจไม่จริง เพราะตนไม่ได้ลองไปอยู่ ในสถานการณ์นั้น พระยาธรรมเอ๋ย ทายาทธรรม จึงถือได้ว่า ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ จนตนนั้นเข้าใจ เข้าถึงแล้วเท่านั้นลูก ถ้าจะนับรวม ก็คงจะนับตั้งแต่ พระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง สอง สาม จนถึงขั้นที่สี่ ที่สามารถบำเพ็ญ จนสำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์ได้ลูก จึงถือว่าเป็นทายาทธรรม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าปรารถนาเป็นทายาทธรรม ก็ต้องบำเพ็ญตน ให้เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล แล้วลูกนั้น ก็จะสามารถเป็นทายาทธรรม ในระดับต่างๆตามความรู้ของลูกได้ และโอกาส ที่จะสอนคนอื่นให้ผิดผิดพลาดพลาดไป ก็จะไม่มี ลูกก็จะสามารถ ถ่ายทอดธรรม หรือถ่ายทอดคำสอน ชี้บอกทาง ให้แก่บุคคลผู้อื่นได้ อย่างถูกต้อง และชัดเจนลูกเอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมให้ลูกได้เข้าใจ สภาวธรรมของทายาทธรรม ผู้ที่ต้องการจะช่วยกัน ปลูกให้มีต้นธรรมก่อเกิดขึ้นมากมายในโลก ในจักรวาลวัฏสงสาร การที่เราจะเป็นทายาทธรรมได้ เราก็ต้องทำให้เราดีให้เราทรงธรรม เหมือนเป็นเมล็ดพืชของธรรมเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างแท้จริงเราจึงสามารถที่จะแบ่งเมล็ดพันธุ์จากเราไปเพาะปลูกในต้นอื่นๆให้เขาก่อเกิดขึ้นได้ เหมือนเรา ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ สาธุ